สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมผมเนนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน บี วาย สิบห้า กันนะครับหรือว่าปืน บาย สิบห้า นั่นเองว่าควรจะแต่งยังไงดีนะก็มาดูเลยดีกว่านะครับมาเลย ก็อย่างแรกนะครับผมต้องบอกว่าตัวปืน บี วาย สิบห้า หรือ บาย สิบห้า เนี่ยเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าหลายคนน่าจะชอบกันใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนึ่งในลูกซองดั้งเดิมของตัวเกมด้วยนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าแบบเป็นยุคเก่าๆของตัวปืนลูกซองเลยทีเดียวเชียวก็ของแต่งในวันนี้นะครับผมที่ผมจะมาแนะนำนะจะเป็นการแต่งแบบยิง hip fire นั่นเองนะครับผมจะไม่ได้ซูมยิงนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยดีกว่าของแต่งชิ้นแรกนะผมไปในส่วนของปากกระบอกปืนนะครับปากกระบอกปืนนะครับผมแนะนำเป็น Marauder Suppressor นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage มาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ไม่เล็งยิงด้วยนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มมาทั้งสองเลยนะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเก็บเสียงนั่นเองนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยโดยมีข้อเสียเรื่องระยะเวลาเล็งยิงนะผมที่เพิ่มมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่นะครับผมมันจะน้อยลงนะแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะเล่นแบบ hip fire นะครับจะไม่มีการซูมเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมเรื่องระยะเวลาเล็งยิงตัดทิ้งไปนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็ตัดทิ้งไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเราเลยนะเท่ากับว่าปากบอกชิ้นนี้เหมือนแบบได้ข้อดีมาฟรีๆให้เราเลยนะครับอ่าก็ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากปากกระบอกปืนเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนั่นเองนะครับลำกล้องปืนนะครับผมผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี Extended Light Barrel นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage มาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะดีขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเราอยู่แล้วนะครับโดยมีข้อเสียเรื่องระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ติด Extended Barrel นะครับเพราะว่า Extended Barrel มันจะมีข้อเสียเรื่องลดความเร็วในการเคลื่อนที่ไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่มันค่อนข้างจะสำคัญกับตัวปืน shotgun มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไปยังจุดต่างๆได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติด อาร์ ที ซี Extended Light Barrel ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าข้อเสียเรื่องเร็วเวลาเล็งยิงมันก็ไม่ได้ส่งผลกับเราอยู่แล้วนะครับผมเหมือนเราติดชิ้นนี้เนี่ยให้มีแต่ข้อดีนะครับผมก็คือระยะ damage ที่เพิ่มมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ของชิ้นถัดไปนะครับถัดจากลำกล้องปืนเป็นในส่วนของพันท้ายนั่นเองนะครับพันท้ายนะครับผมผมแนะนำให้ติดแบบไม่ติดพันท้ายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาเล็งยิงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ส่งผลกับเรานะฮะโดยมีข้อเสียเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมจะลดลงตัวกระตุกเพิ่มขึ้นแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งสามอย่างนี้นะครับผมบอกตรงว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลกับเราเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพันท้ายนี้เนี่ยก็เหมือนได้เป็นข้อดีฟรีๆอีกแล้วนะครับผมก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองโดยจะเป็นข้อดีในเรื่องของการวิ่งบุกไปยังจุดต่างๆนะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากพันท้ายปืนเป็นในส่วนของ Perk นั่นเองนะครับ Perk นะครับผมผมแนะนำเป็น Speed Up Kill นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วหลังสังหารนะครับผมก็จะทำให้การฆ่าศัตรูของเราเนี่ยหลังจากฆ่าแล้วจะวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเคลื่อนย้ายไปยังจุดต่างๆได้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ฆ่าศัตรูไปแล้วนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะจับทิศทางไม่ถูกนะครับผมอ่าแล้วอย่างหนึ่งคือเราติดที่เก็บเสียงด้วยนะครับผมทำให้เวลาเรายิงเนี่ยศัตรูก็ไม่แทบจะรู้ตัวเลยนะครับว่าเฮ้ยเรายิงมาจากตรงนี้ตรงนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อดีแบบสองต่อเลยเดี๋ยวเชียวอ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับถ้าจากการติด perk เป็นในส่วนของเลเซอร์นั่นเองนะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงหรือก็คือการ hip fire นั่นเองนะฮะให้แม่นยำมากขึ้นนะผมกระสุนเกาะกลุ่มมันมากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมมันจะลดลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือหนึ่งในสี่เลยนะถามว่าความ delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรนะผมสมมติว่าเวลาเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยฮะเวลาเราชักปืนกลับมายิงเนี่ยมันจะไวขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่ามันจะทำให้เรามีจังหวะในการยิงศัตรูได้ก่อนที่ศัตรูจะยิงเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะโดยจะมีข้อเสียเรื่องเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมแต่ว่าผมบอกตรงว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเรามากนักนะครับผมเพราะว่าศัตรูเห็นเลเซอร์เราเนี่ยยังไงศัตรูต้องโผล่มาให้เรายิงตายอยู่ดีนะครับผมเรียกได้ว่าเราเป็น shotgun นะครับคือในระยะใกล้เนี่ยหนึ่งนัดหนึ่ง kill แน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลในส่วนนี้เลยนะครับผมโอเคนะก็แต่งครบห้าชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับตัวปืน บี วาย สิบห้า หรือ บาย สิบห้า นั่นเองก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับผมแล้วก็สรุปเนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับมันเลย
Capture the objectives. Enemy taking Charlie. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. We're capturing B. Captured B. Sentry gun ready for deployment. Enemy taking A. We've taken the lead. Enemy has Charlie. Enemy has Alpha. Enemy has C. We're capturing C. We're capturing Alpha. We tied for the lead. U A V online. U A V online. We captured Alpha. We've taken the lead. Losing Bravo. U A V online. Friendly sentry gun deployed. U A V online. U A V recon ready for deployment. U A V online. Losing B. Keep on them. We're winning this one.
U A V online. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. U A V online. Sentry gun ready to deploy. Losing Bravo. Lost B. U A V online. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Capturing Bravo. Nice work. Get ready for the next round. Capture the objectives. Enemy taking B.
Target down.
We're capturing B. We captured Bravo. Enemy taking Alpha. We've taken the lead. We're capturing C. V TOL on standby. Captured C. Losing B. Enemy has A. U A V online. U A V online. Losing Bravo. Losing C. Recon ready for deployment. Heads up. Enemy U A V spotted. Capturing A. Losing B. Captured A. U A V online. We lost Bravo. Capturing Bravo. Objective almost complete. Keep it up.
Let's go, let's go!
Capturing B. U A V online. All positions locked down. Hold your positions. Capturing B. Losing Charlie. U A V online.
Let's go, let's go!
We lost Charlie. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Let's go, let's go!
ก็คงจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay การใช้ปืน บี วาย สิบห้า หรือ บาย สิบห้า นั่นเองนะครับผม เอา เอา จู่ๆมีสุนัขเห่าเฉยเลยฮะ <laughs> โอเค ก็อาจจะมีเสียงสุนัขเห่าหน่อยนะขออภัยนะครับผมก็ผมบอกตรงว่าตัวปืน บี วาย สิบห้า นั่นเนี่ยยังเห่าไม่หยุดด้วย เป็นปืนที่ค่อนข้างยิงสนุกนะครับผมเรียกได้ว่าชักปืนมายิงไวมากๆเลยใครที่แบบช่ำชอง shotgun เนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยนะเรียกว่าเป็นหนึ่งใน top three ของ shotgun เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบ shotgun นะแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามแบบการเล่นของแต่ละคนนะครับผมเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยอ๋อผมชอบ เค อาร์ เอ็ม มากกว่านะครับผมแล้วก็ Striker มากกว่าด้วยนะครับก็นี่ก็ต้องลองเอาไปใช้กันดูนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าสมมติอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับผมเพื่อจะทำให้การเดินหน้าของช่องเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นขึ้นนั่นเองนะครับผมแอบเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะบุยครับบุย